คุณเคยรู้สึกคล้ายๆผมไหมครับ มีงานหนึ่งที่มันมีความสำคัญนะ แต่ว่าแอบน่าเบื่อนิดนึงนะ ก็คือการใส่อิโมจิ ลงไปใน caption โฆษณา Facebook หรือว่า caption เวลาเรา broadcast ใน LINE หรือ caption ในอะไรก็ตามนะครับ ที่เราเนี่ยอยากจะใส่อิโมจิแต่เราต้องมานั่งใส่เองเนี่ย เป็นอะไรที่น่าเบื่อมาก วันนี้ผมมีทางออกมาให้นะครับ ก็คือ ใช้ ChatGPT ช่วยครับ สวัสดีครับ ผมเบิร์ต ภกร มนต์สิริเรืองเดช Google Premier Partner Facebook Certified Partner และ Line Certified Coach นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเอ้ยเวลาที่เราเห็นคนยิงโฆษณามาหรือ broadcast ใน LINE มาอะไรเงี้ยนะครับทำไมเขาถึงมีการใส่อิโมจิมาด้วย บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยเขาใส่กันมาทำไมทำไมต้องทำเหมือนๆกันด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยสำหรับคนอื่นผมไม่ทราบเหตุผลนะ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมเคยอ่าน research แล้วก็ article บทความของต่างประเทศนะครับ มันมีหลายบทความมีหลายเจ้าหลายสำนักเลยนะที่พยายามจะ test ว่าสมมติเขียนข้อความเดียวกันนะระหว่างแบบหนึ่งใส่อิโมจิเข้าไปนะครับ สมมุติแบบเป็นคำเตือนนะ เป็นคำเตือนว่าเอ้ยหยุดทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้นอย่างเงี้ย แบบเป็นข้อความเฉยๆแต่อีกแบบหนึ่งคือใส่อิโมจิไปด้วย อาจจะมีแบบเป็นรูปหัวกะโหลกไขว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือเป็นเครื่องหมายแบบห้ามอะไรอย่างเงี้ย อันไหนเนี่ย ctr click through rate หรือว่าอัตราการคลิกเนี่ยจะสูงกว่ากัน อัตราการคลิกก็คือคนเห็นเท่ากันจะคลิกอันไหนมากกว่ากันเนี่ยเขามีการ test นะครับ ผลเนี่ยก็ปรากฏว่าส่วนใหญ่แล้วที่เขา test เนี่ยไอตัวที่มีอิโมจิเนี่ยนะครับจะมี CTR หรืออัตราการคลิกที่สูงกว่านั่นเอง และจากประสบการณ์ที่ผมสอนลูกศิษย์มาเยอะนะ แบบให้ลูกศิษย์ส่งการบ้านมาแล้วก็ดูวัดผลยอดขายอะไรเงี้ยรวมถึงผมเป็นเอเจนซี่ยิงให้ลูกค้าด้วยนะครับ จะมีลูกค้าอยู่ประเภทหนึ่งนะซึ่งบอกเลยว่าส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงนะครับ คือคนกลุ่มนี้เขาจะมีความละเมียดละไมในการเลือกอีโมจิมากอะคือเราเห็นแล้วเรารู้เลยว่าเขาไม่ได้แบบก๊อปวางก๊อปวางแบบให้มันเสร็จๆไปอะคือสัมผัสได้เลยว่าเขามีความสุขในการที่แบบเลือกว่าไอ้ประโยคเนี่ยใส่อีโมจิอันนี้ดีกว่า น่ารักจังไอ้ประโยคนี้ใส่อีโมจิดีกว่านะครับ พวกที่มีพฤติกรรมอย่างเงี้ยมีนิสัยอย่างเงี้ยจากประสบการณ์ผมเลยนะ คือจะเป็นคนที่ยิง ad แล้วปังนะครับ คือรู้สึกได้ถึงความใส่ใจอะนะครับ แม้กระทั่งเรื่องอีโมจิมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะสะท้อนไปถึงแบบพฤติกรรมในการคิดคอนเทนต์ในการทำ production ในการวิเคราะห์ลูกค้าอะไรเงี้ยไปหมดหลายๆเรื่องเลยนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยไม่รู้หลายท่านเป็นคล้ายๆผมหรือเปล่านะก็คือแบบเราเป็นผู้ชายใช่ป่ะแล้วก็แบบเป็น technician หน่อยอะบางทีเราก็อยากแบบเอาสมองไปใช้ส่วนอื่นนะครับเวลาใส่อีโมจิเราก็แบบรู้ว่ามันมีแล้วอัตราการคลิกมันดีแต่เราก็แบบโทษนะแบบใส่ชุ่ยๆให้มันเสร็จๆไปอะ <laughs> ก๊อปวางก๊อปวางอันเก่าๆอะไรเงี้ยแล้วไม่ค่อยบรรจงละเมียดละไมสักเท่าไหร่นะครับแล้วเราก็รู้สึกแบบโอ้ทำไมเราต้องมาเสียเวลาอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับบางทีส่งไปให้ลูกน้องทำก็กลายเป็นแบบเฮ้ยลูกน้องบางทีก็ทำมาไม่ถูกใจอีกอะไรเงี้ยแบบใช้อิโมจิมันไม่สอดคล้องกับภาพลักษณ์ของแบรนด์เราบ้าง หรือว่าไม่สอดคล้องกับตัว ความหมายของไอ้ตรงนั้นที่เขาไปใส่บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางทีก็ขัดใจแล้วก็แบบจะทำเองก็เสียเวลาอะไรเงี้ยนะฮะทีนี้ผมก็เลยแบบ ลองใช้ ChatGPT ช่วยงานในส่วนนี้นะครับก็ปรากฏว่าเอ้ยมันได้ผลที่ดีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองไปดูด้วยกันเลยนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้า ChatGPT นะครับทีนี้เนี่ยผมมามี caption อันนึงสั้นๆนะครับก็คือผมอะ เขียนอันนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะจัดงาน meeting แล้วก็จะเชิญชวนศิษย์เก่าที่เคยเรียนผมไป 7-8 ปีละทุกรุ่นเลยนะครับหลายพันคนเลยมางาน meeting แล้วก็เลยเขียนแบบ pain gain ขึ้นมาก็คือแบบเหมือน เชื้อเชิญให้มานะฮะก็คือแบบคุณลืมเนื้อหาอยากทบทวนหรือเปล่าเข้ามาในงานนี้นะครับอยากอัปเดตหน้าจอ Facebook Google มันเปลี่ยนไปยังไงบ้างก็มาในงานนี้นะครับ แล้วก็มาเติมไฟอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยผมก็แบบทำจนเสร็จละขี้เกียจใส่อิโมจิผมก็ก๊อปมาวางนะครับแล้วผมก็บอกมันว่า ช่วยใส่ อิโมจิ ให้หน่อย <laughs> เนี่ยก็สั่งมาตรงๆอย่างนี้แหละนะครับบอกนิดนึงก่อนว่าอันเนี้ยผมมาใช้ ChatGPT เวอร์ชัน4เวอร์ชันเสียเงินนะ20เหรียญต่อเดือนนะครับมันจะฉลาดกว่าแต่ว่าเดี๋ยวเราลองใช้เวอร์ชันฟรีให้ดูด้วยก็ได้นะครับ เนี่ย ลืมอยากทบทวนเห็นไหมเนี่ยคุณดูหน้าที่มันใช้นะคือแบบลืมอ่ะมันก็ทำหน้าลืมจริงๆนะครับแบบหน้าแบบกุมขมับอ่ะแล้วก็อยากอัปเดตก็เป็น refresh ใช่ปะเนี่ยสัญลักษณ์ refresh นะครับแล้วก็มาเติมไฟมันก็เอารูปไฟให้นะฮะ แล้วก็นี่ผมไม่ได้ตัดต่อนี่กดสดๆนะแล้วก็เป็นรูปหุ่นยนต์นะครับสมมุติว่าเราบอกว่า ไออันล่างนี่ไม่ต้องสนใจนะพอดีแบบ บอกนิดนึงก็ได้ คือผมอะ ไป custom ChatGPT เอาไว้คือเหมือนสั่งมันไว้ว่า คือผมมาเป็นคนแบบภาษาอังกฤษกลางๆไงแล้วผมสั่งมันไว้ว่า เวลาผมคุยกับมันเป็นภาษาอังกฤษอะถ้าผมใช้ grammar ผิดอะช่วยแก้ grammar ให้ผมหน่อยผมเหมือนอยากเรียนภาษาอังกฤษไปด้วยอะนะครับไอ้ที่มันอธิบายต่อนี่คือมันพยายามแก้ grammar ให้ผมแต่ภาษาไทยมันก็แก้ให้ด้วยนะฮะก็ไม่ต้องมาสนใจบรรทัดสุดท้ายย่อหน้าสุดท้ายนะโอเคอันเนี้ยทีนี้สมมุติว่าเราไม่ชอบใจอันนี้ใช่ไหมครับเราก็สามารถกด regenerate มันก็ จะคิดหน้าตาแบบใหม่ให้นะครับ ลืมอยากทบทวนเนี่ยเห็นไหมหน้าแบบลืมอยากอัปเดตหน้าจออ่ะนี่ไงหน้าจอแล้วก็ไฟนะครับแล้วก็ รูปอันนี้อ่ะ ประยุกต์ใช้ ChatGPT ก็คือเป็นรูปไอเดียนะครับทีเนี้ยเราสามารถ ทำอะไรได้อีกหลายอย่างเลยนะครับอย่างเช่นสมมุติผมอาจจะสั่งมันว่า ช่วย เอาอิโมจิ ไปอยู่ ข้างหลังประโยค ให้ทีนะครับเนี่ยเราสั่งมันอย่างนี้ก็ได้ครับ ได้เลยครับนี่คือการปรับประโยคของคุณให้ ใหม่โดยมีอิโมจิอยู่ ท้ายประโยคนะครับมันก็ไปย้ายไปอยู่ข้างหลังนะครับเพราะว่าบางทีมันจะกลับกันนะครับบางทีมันจะเอามาใส่ข้างหลังให้แล้วเราก็สั่งมันให้มันย้ายไปอยู่ข้างหน้าก็ได้นะฮะ อันนี้คือเวอร์ชั่น เสียเงินใช่ไหมฮะเดี๋ยวผมให้ดูเวอร์ชันฟรีถ้าเวอร์ชันฟรีเนี่ย ถ้าเวอร์ชันฟรีเราก็ นี่ กดนี่ change model นะครับปุ๊บ เปลี่ยนเป็น 3.5 แล้วให้มันคิดให้ เนี่ยคือเวอร์ชัน 3.5 เนี่ยก็โอเคเหมือนกันเห็นไหมหากลุ่มเป้าหมาย นะครับก็เป็นรูปเป้า <laughs> นะฮะ แล้วก็มีมา2อันนะครับเนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกันนะเวอร์ชันฟรีก็ใช้ได้นะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างต่อมานะครับผมได้ทำการ Copy Caption จากโพสต์จริงๆเลยที่ผมใช้ยิงใน Facebook นะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูว่า ผมจะให้มันคิดอิโมจิให้หน่อยเนี่ยผมก็บอกว่าช่วยใส่อิโมจิด้านบนให้หน่อยนะครับ ด้านบนทั้งหมด ด้านบนทั้งหมดให้หน่อยนะครับ ก็ใส่เข้าไปดูมันจะตอบมาไงนะครับอันนี้ผมลองใช้เวอร์ชั่น 4 หรือ 3.5 ว่ะเดี๋ยวต้องรอดู เพิ่มยอดขายขยายตลาด ดูเหมือนมันจะลืมส่วนด้านบนนี้ให้ผมนะ คอร์สนี้เหมาะกับใครบ้างมีรูปเป้าหมายนี่ ความรู้ขั้นสูง basic ก็สำคัญแต่ความรู้ขั้นสูงก็ขาดไม่ได้ในยุคนี้เป็นรูป top นะครับ ยังอยากได้ผลตอบรับที่ดีกว่านี้รูปอะไรวะเนี่ยมองไม่ออก <laughs> แบบวัดผลแบบไม่มีประสิทธิภาพสเปะสปะก็เป็นรูปกราฟนะครับ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ่ะดูไม่ค่อยตรงมากนะฮะตรงบางอันไม่ตรงบางอัน ถ้าไม่ชอบเนี่ยเราก็ refresh ใหม่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวรอดูก่อนว่ามันเวอร์ชันอะไรนะที่ผมใช้อยู่โอ้ยนี่เวอร์ชัน4แล้วด้วยนะฮะ โอเค อ่ะเดี๋ยวลอง เอาใหม่ ถ้าเราไม่ชอบเราสั่งมันอย่างนี้ผมจะสั่งมันอย่างนี้ช่วยคิดให้สอดคล้องกับ ประโยคแต่ละประโยค มากกว่านี้นะครับ อ่ะดูมันสอดคล้องขึ้นนะเพิ่มยอดขายก็เป็นกราฟขึ้นขยายตลาดก็เป็นรูปโลกนะครับหาลูกค้าใหม่เป็นรูป แว่นขยายนะครับ สร้างแบรนด์ก็เป็นปิ๊งปิ๊ง จะเป็นรูปโรงงานด้วยเฮ้ยขายลูกค้าเก่าอันนี้ก็เป็นวนๆนะครับรูปตะกร้า ความรู้ขั้นสูงมีรูปหนังสือ มีรูป ผล performance นะครับ มีรูปแผนงาน ไม่มีใครรักธุรกิจละมีรูปหัวใจเห็นไหมก็ดีขึ้นละนะครับ ทีนี้ถ้ามันไม่เป็นไปตามที่เราต้องการทั้งหมดนะอย่างเช่นบางท่อนมันหายไปอย่างของผมเนี่ยไอ้ท่อนบนหายไปใช่ไหมจริงๆเราก็ สั่งให้มันคิดท่อนนี้เพิ่มเติมก็ได้แล้วเดี๋ยวเราไปประกอบกันทีหลังนะครับ ผมอาจจะบอกมันว่า นี่ ใส่อิโมจิให้อันนี้ด้วยนะครับ อ่ะมาละพลิกชีวิตตัวแทนประกันจากยอดโบสู่อันดับ1นะครับ แล้วก็กูว่าเปลี่ยนหน้าตา พอเปลี่ยนหน้าตาปุ๊บก็มีคำว่า new แล้วก็มีลูกศรชี้ให้ด้วยนะครับที่ลิงก์ เนี่ยก็ดูเป็นไงครับก็ดูใช้ได้อยู่นะครับ แล้วเราก็ถ้ามันไม่ได้ดั่งใจเราเราก็ให้มันคิดใหม่หรือว่าอยากให้มันย้ายมาอยู่ข้างหน้าฝั่งซ้ายเงี้ยก็สามารถสั่งมันได้ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเวอร์ชัน 3.5 ซิเวอร์ชันเร็วมันจะเป็นยังไง กดละ ก็ไม่แย่นะครับก็เป็นรูปเมาส์คลิกนะครับ ถ้าเรารู้สึกว่ามันยังไม่ถูกใจก็ให้มันคิดใหม่ก็ได้กด regenerate 3.5 เนี่ยมันจะเร็วกว่านะเราจะเห็นชัดมากถ้าเป็นภาษาไทยนะครับ เพราะว่าภาษาไทยถ้าเป็นเวอร์ชันเสียเงินเนี่ยมันจะค่อนข้างช้าเลยแหละ เนี่ยช้าเนี่ยอันเนี้ยน่าจะเป็นเวอร์ชันเสียเงินด้วย ดูช้าๆชอบกล นี่ เป็นรูปลงรูปลิงก์อะไรอย่างงี้ลองเวอร์ชัน 3.5 สิ ให้มันคิดใหม่อีกรอบ ปึ๊บ เนี่ยเร็วเห็นไหม คิดคล้ายๆเดิมเลย ก็ not bad นะครับสำหรับเวอร์ชัน ฟรีนะครับอันนี้ลองเปรียบเทียบให้ดู เอาล่ะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปสอนทำอิโมจิโดยใช้ ChatGPT นะครับ AI ทุกวันนี้มีบทบาทกับเรามากนะทั้งเรื่องเล็กเรื่องปานกลางเรื่องใหญ่นะครับก็ลองพยายามเอา AI มาประยุกต์ใช้กับเรื่องงานที่เราทำดูในส่วนต่างๆนะครับส่วนตัวผมเนี่ยก็ใช้กับเรื่อง Marketing หลายๆเรื่องนะมีประโยชน์อีกเยอะมากๆเลยนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับคนที่เขาน่าจะเบื่อการทำอิโมจิเหมือนกับคุณเหมือนกับผมเนี่ยให้เขาลองใช้ AI ช่วยดูนะครับคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ